สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อตัวตนของคุณมีผลต่อใจเขาอย่างไร ตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ มีผลต่อใจเขาอย่างไร โอ้ The Star เด็กถือเหรียญ สองดาบ หนึ่งดาบ โอเค ตัวตนของคุณตอนนี้เนี่ย เรามองว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวตน พยายามจะเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วคุณก็กำลังทำได้ดีด้วยนะคะ โอเค มันอาจจะยังมีความลังเล มีความกังวลใจ มีความไม่แน่ใจ ไม่แน่นอน แต่เราว่าความคิดหรือเป้าหมาย ความตั้งใจของคุณอะค่อนข้างแน่วแน่ แล้วก็เด็ดเดี่ยว คุณอาจจะยังมีความกังวลในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของ ตัวตนของคุณ หรือความไม่แน่นอน ไม่แน่ใจในบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นธรรมดาของทุกคนที่จะต้องมีความแบบกังวลหรือว่า รู้สึก ไม่แน่ใจไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นได้ทุกคนนะคะซึ่งคุณเองก็มีตรงนี้แต่ว่า คุณค่อนข้างจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนคุณมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบและดูมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมันก็เลยทำให้คุณดูชายอ่ะดูมีเสน่ห์มากดู น่าหลงไหลน่าค้นหานะคะแล้วก็หลายๆคนคุณเหมือนได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้คนอื่นๆได้เห็นความสามารถที่คุณเก็บซ่อนเอาไว้หรือว่าคุณอาจจะมีความสามารถอยู่แล้ว เคยแสดงออกมาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่เต็มที่ แต่ครั้งเนี้ยดูเหมือนความมั่นใจของคุณมันมีมากขึ้นแล้วคุณก็ได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นได้แสดงสิ่งที่คุณมีได้แสดงความสามารถของคุณออกมาแล้วคุณก็ดูโดดเด่นและดู มีศักยภาพที่ดีมากๆนะคะ ดูมีคนชื่นชอบชื่นชมคุณเยอะแยะมากมายเลย บางคนเนี่ยกำลังเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับแต่งตั้งได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆงานดีๆคือชีวิตกำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวยแล้วก็ไปได้ถูกทางด้วย นะคะไม่ว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางไหนหรือคุณกำลังคิดจะทำอะไรให้รู้ไว้ว่าโอเคคุณมาถูกทางแล้วนะ ทำต่อไปด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นแล้วมันจะส่งผลดีกับคุณนี่คือตัวตนของคุณแล้วคุณค่อนข้างจะแบบว่าโอเคฉันกำลังสนุกกับการเป็นตัว กับการเป็นตัวตนของฉันกำลังสนุกกับชีวิตของฉันแบบนี้แล้วคุณมีความสุขดีพอคุณมีความสุขดีพลังงานที่คุณแผ่ออกมามันก็เป็นพลังงานความสุขเป็นอะไรที่ดึงดูดคนอื่นให้อยากเข้าหาอยากเข้าใกล้คุณไม่ได้วิ่งตามความรักไม่ได้เรียกร้องหาความรักจากใครเพราะคุณสามารถที่จะหาให้กับตัวเองได้คุณสามารถเติมเต็มให้ตัวคุณเองได้แล้วตอนนี้เหมือนคุณคนที่มีเป้าหมายหรือว่า มีจุดโฟกัสที่ชัดเจนอะ คุณอะตอนนี้กำลังเป็นแบบนั้นแล้วคุณก็กำลังมุ่งไปในเส้นทางนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่ายิ่งคุณ เวลาคุณกำลังพยายามทำอะไรหรือกำลังโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองอ่ะมันยิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้คุณมากขึ้นเข้าไปอีกนะคะอันนี้คือตัวตนของคุณ บางคนมีชื่อเสียงเป็นที่จดจำเป็นคนดังเป็นที่นับหน้าถือตามีคนรู้จักเยอะแยะมากมายมีคนชื่นชอบเยอะแยะมากมายด้วย กำลังไปได้ดีอ่ะตัวตนของคุณเป็นแบบนี้ขอดูซิว่าแล้วมันมีผลต่อใจเขายังไงเอ่ย <laughs> เก้าดาบ เครียดเหรอคะโอ้เก้าดาบ10ดาบ โอเค เขารู้สึกว่าการที่คุณเป็นแบบนี้มันเหมือนกับว่าคุณ ช่วงเนี้ยพลังงานอะเราจะเห็นว่าคุณไม่ได้คิดในเรื่องของความรักไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเลยแล้วคุณก็เหมือนกับโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองเติมเต็มตัวเองมีความสุขด้วยตัวของคุณเองแล้วก็กำลังไปได้สวยในเส้นทางของคุณ ทีนี้เขาก็รู้สึกว่าเหมือนคุณอ่ะก็คงทิ้งเขาไว้ข้างหลังแล้วหรือว่าคุณ move on จากเขาได้แล้วพร้อมที่จะก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยโอเคเขาเครียดเขาคิดมากเขากังวลเขากลัวเขาเจ็บปวดเขาเสียใจกับการสูญเสียกับการเลิกลากับการที่ต้องรับรู้ว่าคุณไม่เอาเขาแล้วหรือว่าคุณไม่ได้แคร์เขาอีกแล้วเขาจะอยู่หรือจะไปไม่ได้มีผลต่อ ความคิดไม่ได้มีผลต่อจิตใจไม่ได้มีส่งอิทธิพลอะไรกับความรู้สึกของคุณอีกแล้วอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นไม่ได้มีแบบอะไรที่ส่งผลหนักหนาค่ะคุณก็ยังไปในเส้นทางของคุณได้ดีโดยที่ไม่มีเขาด้วยซ้ำแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อคุณเป็นแบบนี้เขาก็อาจจะต้องยอมปล่อยคุณไปเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะก็อาจจะ คุณกับเขาอาจจะเดินคนละทางหรือเป็นเส้นขนานกันแล้วหรือว่า converge กันแล้วหรือคุณอาจจะนำหน้าเขาไปไกลแล้ว ส่วนตัวเขาเองเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้น ก็ปล่อยคุณไปอาจจะต้องยอมปล่อยคุณไปเขาเองก็คงต้องพักเรื่องความรักแล้วกลับมาโฟกัสที่ตัวเองกลับมาตั้งใจทำงานตั้งใจสร้างตัวตน โฟกัสในเรื่องของ ชีวิตตัวเองให้มากขึ้น ความรักความรู้สึกดีๆกับคุณนะมันมีนะยังมีอยู่ เราว่าเขาไม่ได้คิดจะถอดใจแบบถาวร เพียงแค่พักเอาไว้ก่อนเพราะว่าในเมื่อคุณไปพัฒนาตัวเองเขาก็รู้สึกว่าเขาเองก็ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันเขาก็ต้องไปให้ทันคุณหรือว่าเทียบเท่าคุณถ้าวันหนึ่งเขาสามารถที่จะ รู้สึกดีหรือรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เขาอาจจะมีโอกาสกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง8ถ้วยอ่ะมันเป็นการถอยไปพักเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นการ จากลาแบบถาวรไม่ได้แบบไปแล้วจบเลยไม่ได้คิดที่จะทิ้งแล้วหันหลังเดินไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยแต่มันเหมือนกับว่าขอเวลาไปตั้งตัวขอเวลาไป เคลียร์ตัวเองไปเคลียร์ใจไปจัดการกับชีวิตตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเมื่อวันที่เขาพร้อมตอนนี้เขาก็คงต้องหันไป มุ่งเน้นในเรื่องของงานเรื่องของตัวตนของเขาเรื่องของชีวิตของเขาเพราะว่าถ้าเขามัวแต่มากังวลเรื่องของคุณเรื่องของความรักเขาก็จะอยู่ในสภาพเนี้ยเป็น9ดาบ10ดาบคือไม่ไปหน้าไม่มาหลัง ไม่ใช่ไม่มาหลังสิมันจะไม่ก้าวหน้ามันมีแต่จะถอยหลังเพราะว่าไม่มีอารมณ์จะทำอะไรทำอะไรไม่ได้มัวแต่หมกมุ่นคิดมากกังวลเครียดเจ็บปวดเสียใจก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พัฒนาตัวเองมีแต่จะถอยหลังลงคลองเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะยิ่งห่างจากคุณเข้าไปอีกแล้วการจะกลับเข้าไปในชีวิตของคุณมันก็จะยิ่งยากเข้าไปอีก เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหม เราว่า มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะกลับแต่อาจจะช้าช้ามากๆด้วยเพราะว่าเขาจะต้องรู้สึกว่าเขามีความมั่นคงรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกว่าเขามี เพียงพอและคู่ควรเพราะว่าคุณน่ะกำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวยคุณอาจจะนำหน้าเขาไปหลายขุมเลยก็ได้ถ้าเขายังอยู่ยังย่ำอยู่กับที่ตรงนี้ชีวิตเขายังเป็นแบบนี้อยู่อาจจะต้องใช้เวลานานนะคะนานมากๆเลย ในการสร้างตัวตนตัวเขาเองอะตอนนี้เขายังให้คำตอบไม่ได้หรอกว่าเขาจะกลับมาในชีวิตของคุณได้ไหมเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเมื่อถึงวันนั้นอะคุณอะจะยังรอเขาอยู่ไหมหรือว่าคุณจะเปลี่ยนใจไปแล้วเขาไม่ได้ขอให้คุณรอนะต้องบอกอย่างนี้ เขาไม่ได้ขอให้คุณรอเพราะว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงหรือเขาจะมีความมั่นคงมีความภาคภูมิใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากพอเมื่อไหร่ คุณอาจจะก้าวหน้าไปไกลแล้ว แล้วคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่าเขา คนที่สามารถจะให้ความรักคุณและดูแลคุณได้ดีในวันข้างหน้า อันนั้นน่ะเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แต่ถ้ามันมีคุณก็อาจจะไปเลือกคนอื่น คุณก็คงไม่จำเป็นต้องรอเขา แต่ถ้าวันนั้น เมื่อถึงเวลาที่โอเคเขาพร้อม หรือว่าคุณเองยังไม่มีใคร มันก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคบกันกลับมาคุยกันก็ได้ แต่ตอนนี้เขาก็ได้แต่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปอะค่ะ เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต สร้างตัวตนของเขา ใช้ชีวิตของเขาไปสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองให้มากขึ้น ส่วนเรื่องต่างๆก็คงต้องรอดูในอนาคต อันนี้คือความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะอ่ะโอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ